ก็รู้สึกมันเป็นการตอบแทนที่หนูไม่รู้ว่ามันยังไงแต่ว่ามันคุ้มค่าสำหรับหนูที่เหนื่อยมาทั้งซีซั่นแล้วก็หนูพยายามทุกๆอย่างเลยที่อยากให้ตัวเองได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็อยากให้พาทีมคว้าแชมป์ด้วยค่ะก็อยากฝากทุกคนคือถ้าเรามีจิตใจที่อยากจะเล่นในกีฬานี้ก็อยากให้ทุกคนรักมันแล้วก็ฝึกฝนทั้งกายแล้วก็ใจค่ะถ้าเกิดทุกคนคิดว่าเอ้ยเราอยากจะมากีฬานี้จริงๆก็อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นค่ะ ค่ะก็อยากขอบคุณเพื่อนในทีมแล้วที่ที่ทำให้หนูได้ได้ทุกรางวัลเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทุกคนหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ในรางวัลนี้ไหมค่ะก็อยากขอบคุณเพื่อนในทีมด้วยแล้วก็อยากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาค่ะที่ทำให้หนูมีแรงในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนเลยนะคะค่ะ